สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนมวยทุกท่านทุกคนครับ ก็กลับมาเจอกับผมหมอมวยบ้านนอกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้ก็มาเจอกันในข้อมูลเพิ่มเติมศึกจ้าวมวยไทยบวกส.สมหมายประจำวันเสาร์ที่ 2 สิงหาคม 2568 โดยช่อง 3 HD ก็ทำการถ่ายทอดสดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยจังหวัดสมุทรสาคร ตั้งแต่เวลา 12:20 น.ไปจนถึงเวลา 14 นาฬิกาโดยประมาณ โดยคุณสมหมายสกุลเมตตาพร้อมทีมงานกลุ่มพลังใหม่ก็ประกบคู่มวยไว้ตามรายการดังนี้ครับ คู่ที่ 1 คมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเจอกับเพชรชัยนาทเพชรสีทองยิมพิกัด 102 ปอนด์เท่ากัน คู่ที่ 2 นี้เป็นมวยรอบศึกตบวันมวยมันพันดุครั้งที่ 7 ระหว่างเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพเจอกับดาวแดงเอ็นดี้มวยไทยพิกัด 115 ปอนด์ คู่ที่ 3 คู่เอกประจำเสาร์นี้เป็นการประกันแชมป์รุ่นแบนตัมเวท 118 ปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อย ระหว่างเจ้าของแชมป์เมืองชัยสิทธิ์กำนันเน่งเปิดโอกาสให้มนัสต่อแย้มสวนได้ท้าชิงพิกัด 118 ปอนด์เท่ากัน คู่ที่ 4 หลังคู่เอกพลายแก้วส.บุญมีฤทธิ์เจอกับทายาทไทยบริดยิมที่พิกัด 128 ปอนด์ครับ ก็เช่นเคยครับก่อนจะไปฟังทัศนวิจารณ์ทั้ง 4 คู่หมอมวยก็ขอกำลังใจจาก FC ทุกท่านทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ส่วนเซียนมวยท่านใดที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเข้าไปลุ้นไปเชียร์มวยรักมวยชอบของตัวเองในเวทีหมอมวยก็ขออนุญาตแนะนำมวยพักยก PY24 ช่วยท่านได้ครับ มวยพักยก PY24 ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ID Line @PY24 @PY24 จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลาอย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับไปกันครับทัศนวิจารณ์คู่ที่ 1 คมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเจอกับเพชรชัยนาทเพชรสีทองยิม 102 ปอนด์เท่ากัน มาดูทางด้านมุมแดงครับ คมพีเคแสนชัยอายุ 17 จากกาฬสินธุ์ก็ซ้อมที่พีเคแสนชัยมวยไทยยิม ส่วนสูงนี่ 161 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ 50 กิโลกรัมชกมา 50 กว่าครั้งนะครับเป็นมวยไฟเตอร์เตะขาต่อยหมัดถนัดขวาเตะหนักต่อยแรงศอกคมบูดุดันอาวุธหลากหลายใจเกินร้อยครับ 5 ไฟหลังชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 3 ครั้งหลังก็มีชนะคะแนนเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่นที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ แพ้คะแนนเดชยฤทธิ์สอเดชดำรงที่ศึกเจ้ามวยไทย ล่าสุดเสมอกับจงอางดำสิงห์มาวินที่ศึกเจ้ามวยไทยครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินเพชรชัยนาทเพชรสีทองยิมอายุ 16 จากนครราชสีมา ก็ซ้อมที่เพชรสีทองจังหวัดชัยนาทครับ ตัวนี้สูง 163 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ 45 กิโลกรัมชกมา 40 กว่าครั้ง เป็นมวยฝีมือนะครับ อาวุธหลากหลาย นอกได้ในดี ตั้งรับจับทางได้เดินเป็นเตะขวาต่อยขวาเหลี่ยมเชิงดีหัวใจได้ปลายมั่นคงครับ ฟอร์มการชก 3 ครั้งล่าสุดก็มีแพ้คะแนนออโต้บูมเด็กเซียนที่ศึกมวยไทยพันธมิตร ชนะคะแนนเชี่ยวชาญวออุรชาที่ศึกมวยดีวิถีไทย ล่าสุดเอาชนะน็อกยก 5 เด่นชัยสอสุจิมาวิทย์ที่ศึกจิตเมืองนนท์ เมื่อวันที่ 25 มกราคมปี 68 ที่ผ่านมา ก็หยุดพักไปประมาณ 6 เดือนหรือครึ่งปีกว่าๆนะครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นสำหรับคู่นี้ แดงคมพีเคแสนชัยนี่อายุ 17 เป็นรุ่นพี่ 1 ปีครับ ประเภทไฟเตอร์เดินเปิดเกม เตะขาต่อยหมัดบูดุดัน ส่วนน้ำเงินเพชรชัยนาทเพชรสีทองยิมรุ่นน้อง ได้สูงได้ลอยนิดๆแต่ว่าเวทไปปล่อยน้อยกว่าเยอะนะครับ ทรงมวยสวยงามครับ ดักสาดแข้งเตะขวาต่อยขวาเหลี่ยมเชิงดี ต้นๆนี่น่าจะทำได้ดีกว่านะครับสำหรับเพชรชัยนาท แต่ปลายๆผมมองว่าคมพีเคแสนชัยครับจะอาศัยสภาพร่างกายที่ดีกว่าชกประจำเสมอสม่ำเสมอมากกว่า อาวุธหนักแรงกว่าครับ เดินบทเดินเบียดเร่งเครื่อง น่าจะแซงเอาชนะเพชรชัยนาทได้ท้ายๆครับ ผมให้แดงคมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 2 ดาวครับ ไปกันต่อคู่ที่ 2 ถือว่าเป็นรองคู่เอกประจำเสาร์นี้ครับ เป็นมวยรอบศึกท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่ 7 ระหว่าง เพชรป่าศักดิ์สอสละชีพ เจอกับดาวแดงเอนนี่มวยไทย ใส่กันที่พิกัด 115 ปอนด์เท่ากัน มุมแดงเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพอายุ 19 จากลพบุรี ก็ซ้อมที่ลูกเจ้าพ่อกุมภกันจังหวัดสระบุรีครับ ส่วนสูงนี่ 166 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ 57 กิโลกรัม ชกมา 70 กว่าครั้ง ตัวนี้เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่น ดักสาดแข้งเตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟัดตีเหลี่ยมจัดจ้าน อาวุธหลากหลายใจเกินร้อยครับ เป็นมวยฟอร์มสดครับ 5 ไฟต์หลังชนะ 4 แพ้แค่ 1 ครับ 3 ครั้งหลังนี้ยังไม่แพ้ใคร ก็มีชนะน็อกยก 3 มนัสต่อแย้มสวนที่ศึกเจ้ามวยไทย ชนะคะแนนกล้านรงค์พันพินิษที่ศึกเจ้ามวยไทย ล่าสุดชนะน็อกยก 3 เดชอนันต์วอเวียงสะที่ศึกเจ้ามวยไทยครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงิน ดาวแดงเอ็นดี้มวยไทยอายุ 19 ปีเท่ากันนะครับ จากสงขลาก็ซ้อมที่เอ็นดี้มวยไทยยิมนวมินทร์ 88 กทมครับ ส่วนสูงนี่ 167 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ 55 กิโลกรัมก็ชกมา 50 กว่าครั้ง เป็นมวยไฟเตอร์นะครับ เข่าได้ฝีมือได้เดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตี บูดุดันปอดใหญ่ปลายแรงกล้าแลกกล้าลุยครับ 5 ไฟหลังชนะ 3 แพ้ 2 3 ครั้งหลังนี้ก็มีชนะคะแนนเพชรนาวีพยัคฆ์กันทรที่ศึกมวยไทยพันธมิตร ชนะคะแนนเดชอนันต์วเวียงสะที่ศึกเจ้ามวยไทย ล่าสุดพลาดท่าแพ้คะแนนกล้านรงค์พันพินิจที่ศึกเจ้ามวยไทยครับ ครับรูปเกมที่น่าจะเป็นสำหรับคู่นี้ ทั้งคู่นี่อายุ 19 ปีเท่ากัน ส่วนสูงก็ปากหัวตัวเท่านะครับ แต่ว่าแดง เพชรป่าสักสอสละชีพนี้ น้ำหนักปล่อยๆมากกว่า 2 โลครับ ประเภทดักสาดแข้งดักเสียบดักแทงสำหรับ ทางด้านเพชรป่าสักนะครับ ส่วนน้ำเงินดาวแดงเอ็ดดี้มวยไทย เดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั้มรัดพอตีแข็งแกร่งแข็งแรงกล้าแลกกล้าลุยครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่าจะเดินไปเข้าทางของเพชรป่าสักนะครับ ที่รอดักเสียบดักแทงนะครับ ชิงทำก่อนและป้องกันเข่าจะเบียดเอาชนะดาวแดงเอ็ดดี้มวยไทยได้ท้ายๆครับ ผมให้แดงเพชรป่าสักสอสละชีพเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 4 ดาวครับ มาถึงคู่ที่ 3 คู่เอกประจำเสาร์นี้ครับ ก็เป็นการป้องกันแชมป์รุ่นแบนตัมเวท 118 ปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อย ระหว่างเจ้าของแชมป์ เมืองชัยสิทธิ์กำนันเน่ง เปิดโอกาสให้มนัสตอแย้มสวนได้ท้าชิง 118 ปอนด์เท่ากันครับ ทางด้านมุมแดงเมืองชัยสิทธิ์กำนันเน่งอายุ 20 จากนครสวรรค์ก็ซ้อมที่สิทธิ์กำนันเน่งจังหวัดชัยนาทครับ ส่วนสูงนี่ 167 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ 58 กิโลกรัมชกมา 80 กว่าครั้ง เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่น ดักสาดแข้งเตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟัดตีบูดุดันปอดใหญ่ปลายแรง 5 ไฟหลังชนะ 3 แพ้ 2 ครับ 3 ครั้งหลังก็มีแพ้คะแนนมนัสต่อเยี่ยมสวนคู่ชกวันนี้ที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ ชนะคะแนนซันวีโอต่อเยี่ยมสวนที่ศึกเจ้ามวยไทย ล่าสุดพลาดท่าแพ้คะแนนเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินหรือผู้ท้าชิงก็คือมนัสต่อเยี่ยมสวนอายุ 22 จากนครศรีธรรมราชครับ ก็ซ้อมที่ต่อเยี่ยมสวนหมู่บ้านนักกีฬากทมครับ ส่วนสูงนี่ 170 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ 56 กิโลกรัมชกมา 70 กว่าครั้ง ประเภทเข่าอาชีพเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟัดตีบูดุดันปอดใหญ่ปลายแรง 5 ไฟหลังนี่ชนะ 4 แพ้ 1 ครับ 3 ครั้งหลังก็มีชนะคะแนนเมืองชัยสิทธิ์กำนันเน่งที่ศึกมวยไทย พลังใหม่ แพ้น็อกยก 3 เพชรป่าศักดิ์สอสละชีพที่ศึกเจ้ามวยไทย ล่าสุดเอาชนะน็อกยก 4 ลิเสตูแก้วสำลิดที่ศึกเจ้ามวยไทยครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นครับ อย่างที่บอกครับก็เป็นการป้องกันแชมป์รุ่นแบนตัมเวท 118 ปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อย แชมป์ก็คือเมืองชัยสิทธิ์กำนันเน่งอายุ 20 นะครับเป็นรุ่นน้อง 2 ปี เคยแพ้คะแนนมาเมื่อ 12 มีนาคมปี 68 ในรายการศึกมวยไทยพลังใหม่ พิกัด 120 ปอนด์ วันนี้ ได้โอกาสแก้มือล้างตาโดยมีเข็มขัดแชมป์ 118 ปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยเป็นเดิมพันครับ ส่วนตัวผมมองว่าน้ำเงินมนัสต่อเยี่ยมสวนครับจะอาศัยความแข็งแกร่งกระดูกดีกว่านะครับปั๊มรัดฟัดตีเบียด เอาชนะ เมืองชัยย้ำแค้นได้อีกครั้งหนึ่งพร้อมกับคว้าแชมป์รุ่น 118 ปอนด์ของเวทีสยามอ้อมน้อยมาครองได้สำเร็จครับ ผมให้น้ำเงินมนัสต่อเยี่ยมสวนเป็นมวยรักไม่ชอบระดับ 3 ดาวครับ ต่อกันที่คู่ที่ 4 หลังคู่เอกครับพายแก้วส.บุญมีฤทธิ์เจอกับทายาทไทยบิดยิมพิกัด 128 ปอนด์ พายแก้วส.บุญมีฤทธิ์อายุ 20 จากชุมพรครับซ้อมที่ส.บุญมีฤทธิ์ ส่วนสูงนี่ 175 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ 63 กิโลกรัม ชกมา 40 กว่าครั้ง ก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องดักสัตว์แข้งเตะซ้ายต่อยซ้ายปั๊มรัดฟัดตีเหลี่ยมเชิงได้ปลายมั่นคง 5 ไฟหลังชนะ 3 แพ้ 2 3 ครั้งหลังมีชนะน็อกยก 3 ฤทธิ์มณีสวนจากคาเฟ่ที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ แพ้คะแนนเสือขาวสอนรุมนที่ศึกมวยไทยพันธมิตร แพ้คะแนนขุนไกล สิทธิพนันเชิงที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินทายาทไทยบิดยิมอายุ 23 จากศรีสะเกษ ส่วนสูง 176 เซนติเมตรก็ซ้อมที่มราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับ ทายาทมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงรูปร่างสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บเหลี่ยมเข่าเก๋าเกมแต่ว่าหายไปจากเมืองกรุงหลายปีครับ ฟอร์มก่อนหายไปก็มีชนะคะแนนเพชรไทยแลนด์อกิจเกษมที่ศึกเพชรยินดีแพ้น็อกยก 3 ออโต้เมืองผาภูมิ ที่ศึก วันกิ่งทอง เมื่อ 31 กรกฎาคมปี 62 เลยทีเดียวนะครับ ก็หายจากเมืองกรุงไป 6 ปีครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นสำหรับคู่นี้พายแก้วส.บุญมีฤทธิ์อายุ 20 เป็นรุ่นน้อง 3 ปี ส่วนสูงนี่ปากหัวตัวเท่านะครับกระดูกเป็นรองครับแต่ว่าสภาพร่างกายดีกว่าเพราะว่าชกประจำสม่ำเสมอนั่นเอง ส่วนน้ำเงินทายาทไทยบิดยิมทายาทอประเสริฐทายาทมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงตัวเดียวกันครับเป็นรุ่นพี่หายไปนานอย่างที่บอกนะครับระยะหลังนี้ก็ไปชกอยู่แถบภูทรทางอีสานใต้อยู่บ้างนะครับ ขอให้ร่างกายมาสัก 70% ส่วนตัวผมมองว่าน่าจะเอาตัวรอดได้นะครับ คู่นี้ผมให้น้ำเงินทายาทไทยบิดยิมเป็นมวยรักมวยชอบระดับ1ดาวครับต้องลุ้นไปปลายครับ ครับก็จบทัศนวิจารณ์ศึกเจ้ามวยไทยทั้ง4คู่ ก่อนจะไปดูสรุปมวยรักมวยชอบหมอมวยก็ขอโอกาสแนะนำมวยพักยก PY24 ครับ มวยพักยก PY24 ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการรีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ID Line @PY24 @PY24 จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลาอย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ไปครับสรุปมวยรักมวยชอบศึกเจ้ามวยไทยบวกสสมัยประจำเสาร์ที่2สิงหาคมปี68ครับ คู่ที่1ผมให้แดง คมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเป็นมวยรักมวยชอบระดับ2ดาวหนักแรงได้ปลายมั่นคง คู่ที่2ก็ยังให้แดงครับเพชรป่าศักดิ์สสละชีพเป็นมวยรักมวยชอบระดับ4ดาว กระดูกมวยเก๋าเอาอยู่ครับ คู่3ให้น้ำเงินมนัสตอย้ำสวนเป็นมวยรักมวยชอบระดับ3ดาว แก่งกว่าเข่าแรงแซงปลายปลาย คู่4ก็ให้น้ำเงินครับทายาทไทยบิดยิมเป็นมวยรักมวยชอบระดับ1ดาว กระดูกมวยเก๋าเอาอยู่ครับ ครับข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงทัศนวิจารณ์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับผลการวิจารณ์อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้าง ถ้าเห็นด้วยก็ตามกันไปครับแต่ถ้าเห็นต่างก็สวนได้เลยไม่ว่ากันครับกีฬามีแพ้มีชนะถ้าไม่ชอบก็ดูประกอบด้วยสายตาตัวเองแล้วค่อยตัดสินใจครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับโชคดีครับสวัสดีครับ